ค่ะ
นะครับถึงทางจังหวัดอุบลราชธานีเองครับก็ได้มีการเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมนะครับวิ่งการกุศลวิ่งไนท์รันสานฝันเพื่อน้องอ่ะสานฝันเผื่อน้องเพื่อน้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ทางสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโครงการสานฝันเผื่อน้องสานฝันเพื่อน้องขอเชิญร่วมกิจกรรมนะครับวิ่งการกุศลวิ่งไนท์รันสานฝันเผื่อน้องเพื่อน้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมทบทุนกิจกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนไทยทั่วประเทศเพื่อชิงถ้วยนะครับนายกรัฐมนตรีและก็มอบอุปกรณ์การกีฬาที่ขาดแคลนในจังหวัดอุบลราชธานีจัดการแข่งขันครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็สามารถสมัครในการตรวจสอบรายชื่อที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ไทยโฟโต้รัน ดอท คอม รับสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ครับถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โดยมีการแบ่งประเภทการแข่งขันครับออกเป็นประเภทประเภทแรกครับประเภทฟันลั่นค่าสมัคร สามร้อยห้าสิบ บาทแยกประเภทชายหญิงครับบ่มีการแบ่งกลุ่มอายุส่วนประเภทมินิมาราธอนครับค่าสมัคร สี่ร้อย บาทแบ่งกลุ่มอายุชายหญิงครับหกกลุ่มอายุอย่างนี้ก็มีกลุ่มอายุนะครับบ่เกิน สิบเก้า ปีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีและก็อายุ หกสิบ ปีเป็นต้นไปครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมีประเภท วี ไอ พี ครับค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทเลือกสมัครวิ่งตามประเภทที่ลงสมัครได้ซึ่งก็ปล่อยโตตามเวลาประเภทที่สมัครนั่นเองโดยรางวัลการแข่งขันครับประเภทฟันลั่นนะครับ Overall ชายหญิงอันดับหนึ่งรับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทรางวัลประเภทชายหญิงนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามรับเงินรางวัล หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย และอันดับสามอ่าและอันดับ หนึ่งถึงห้า ครับรับถ้วยรางวัลตามลำดับนั่นเองครับส่วนประเภทมินิมาราธอนครับ Overall ชายหญิงอันดับหนึ่งได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทรางวัลกลุ่มอายุชายหญิงครับอันดับหนึ่ง สามนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามชายหญิงรับเงินรางวัล แปดร้อย หกร้อย ห้าร้อย และอันดับ หนึ่งถึงห้า ชายหญิงครับรับถ้วยรางวัลตามลำดับรางวัลแต่งกายชุดแฟนตาซีรับรางวัลอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามตามลำดับครับซึ่งก็มีการประกวดแบบแฟนตาซีด้วยนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ถือว่าช่วงเย็นๆแบบนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเรื่องของการแล่นนะคะก็ให้คุณผู้ชมรักษาสุขภาพและก็เบิ่งแยงตัวเจ้าของให้ดี